มามาหมุนมา
เอาลงไปเลย ว่าแล้วจะได้อาบน้ำแล้ว
โอ้ย มีเชิงลาเนาะ เชิงเขาไม่เชิง
เบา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 
อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาลงไงเอาลงเอาลง เอาลง เออ
จับเสือกจับเสือก
โอ้โห อะดู มาเลยเออเอาลงไป
จับเสือกแน่
เอา
ไอ แน่ลูบตาแน่ล้างขี้ตาให้จางแน่
ล้างให้เจ้าของแน่
<laughs> ล้างให้เจ้าของแน่
ไปเอา บักโอ้ตาย เต็มตัวเลย
เอาบนน้ำบนน้ำเร็ว ขึ้นมาก่อนขึ้นมาอีก
เอานี่ ตักคนตักเปล่า
เอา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  อ่าอ่าอ่าตั้งเป็นหยัง
บนไปหลังแม่บนอาแม่หลัง
เอา
โอ้ย
เอา
ตักบนดูยืนถอยไปยืน
เอา
โอ้ย
ตักมา ตักคน ตักคน ตัก
โอ้ย จมเดี๋ยวตกนะ
ตักคน
ตักบนสูง
ตักคนตักคน
เออ
ตักคน
ถูด้วยถูด้วยถูทางให้สะอาดด้วย
เปียกเต็มตัว ตักคน ตักมา
พวกตักมันเอาพี่ขึ้นด้วยนี่
ตักมา ตักมาตักมา ตักมาตักตักตักเฮ้ย
เปียกหมด
ตัก
เอาหมอนี่จับตะกี้มัน
ไป เปียกหมดเลยว่ะ
ช้าๆขี่ช้าๆลูก
โอ้ย
ดึงช้าๆ
ใครจะไม่เปียกเนาะ
คนละมัดเด้อคนละมัด
เดี๋ยวไปแยกออกก่อนเดี๋ยวใครเอาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเด้อ
เอานี่
เดี๋ยวไปแบ่งให้ก่อน
คนละมัดไม่ได้นะ
เอา
เอาใครมาก่อน ยืนกินตรงนี้ก่อนก็ได้ตัว
อืมขายไม่ให้หรอก กินนี่แหละกินแม่
นี่แหละ
เอาไปด้วยเดี๋ยวมันหล่น
กินก่อน น้ำบอยน้ำบอย
ถอยน้อยตั้ง มัน ไม่เข้าเลน <laughs> ถอยหน่อยไม่เข้าเลน <laughs> ถอยหน่อยไม่เข้าเลน พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนกันหมดแล้ว
อายอายเจ้าคือบอกไปโรงเรียนอาย
<laughs> มีน้องๆนักศึกษามาจากร้อยเอ็ด มาถามควานแม่ต้อยเสื้อเขียว อายอายคือบ่ไปเรียน
<laughs>
ควานแม่ต้อยได้แต่ยิ้ม พ่อรุนบอกว่าให้ตอบว่าพ่ออันยังนะ
บ่มีคนลอยซอยเลี้ยงช้าง
พ่อบ่มีคนซอยเลี้ยงช้างอ้ายก็เลยได้อยู่เลี้ยงช้าง
<laughs>
<laughs> อายอายคือบ่ไปเรียน มีน้องๆมาจาก ร้อยเอ็ดนะคะมาศึกมาดูช้างแสดง
ทัศนศึกษาอะไร
ทัศนศึกษาตามงบประมาณรัฐบาลแล้วก็ไปขึ้นช้าง <laughs> แล้วก็ถาม
อ๋อใบเขามาใบเขาคือได้ยางเซเว่นเลย
ถามควานแม่ต้อย ควานเสื้อเขียวนะ
วันอะไรนะตั้งนะ
ควานน้องตัง ขี่แม่เพชร
อืม ภาษาเล็กหน่อยเนาะ
อายอาย ใบเข่าคือมีองคลักษ์หลายแท้ องคลักษ์คือหลายแท้
กลับบ้านน้ำเลยนี่
<laughs> เขาได้ย่างออกกำลังกายซุมื้อ
ยางกลางถนนได้กันซอยดากเลย
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้เขาหลีกเอา
ภาษาเล็กหน่อยนะ
<laughs> เด็กน้อยก็อยากลองของล่ะเนาะ <laughs> ก็อยากสัมผัสเบิ่งเนาะ <laughs> ช้างเด็ก ช้างเด็ก
ซนเหมือนเด็กๆ
ซนเหมือนเด็ก น้ำน้ำ
อืม
น้ำควานน้อย น้ำควานน้อย
ค่าเทอมเท่าไรนี่รับจ้างมามาฝึกวิชาเลี้ยงช้าง
เอามีค่าเทอมเขาจ่ายอยู่บ่
จ่าย จ่ายค่าเทอมเท่าไรนี่
คือเห็นแต่ข่อยจ่าย
อืม
อืม ดู กินปูย่างเลย
เออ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  <laughs> เก่งคือกันเนาะ เก่งคือกันเนาะ กัดว่าว่าได้เด้ออีกน่ะ
มาว่ามันบ่เป็นบ่มีสารก็บ่เป็นหยังน้อง
เย็นอ่ะ
เพื่อนบ่หารเด้
ย่าน ย่านหยังเนาะย่านมันเด้อ
สารหน่อยฮู้สิ ไปถือไปลูกไปออกไป ไปไปหอไปออกไปห่วงกันแหละไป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 
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เราช่องน้องแก้วตาด้วยนะคะ ต้อยขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า